สวัสดีครับวันนี้เราจะมาประมวลภาพทริปเกาะล้านอ่าที่พวกเราไปกันนะนี่นี่ใครนี่ใครนี่
เกาะล้าน ใช่ แม่กุ้ง
<laughs> อ่าอันนี้กำลังจะขึ้นเรือ
ใช่
เอ่อสปีดโบ๊ทนะทุกคนนะที่จะไปเกาะล้านนะ
ใช่
ใช่
เออก็ เหมาเอ่อสิบคนเนาะนั่งเรือสปีดโบ๊ทก็
ใช่
ประมาประมาณเท่าไหร่นะเมื่อที่เราจ่ายไป
หนึ่งพันแปด
พันแปดยังไงก็ประมาณเท่าไหร่น้อง สองพันแปดนะ
สามพันแปด
สองพันแปด สองพันแปดนะทุกคนนะนี่ยังไงกำลังจะลงเรือสปีดโบ๊ทแล้วนะเหมา
ใช่
ทั้งไปทั้งกลับเลยนะ
ใช
ใช่
สองพันแปด
่
อันนี้กำลังขึ้นเรือ
นี่โอ้โห เอออันนี้เนี่ยโอ้โหเด็กๆอ่ารอบนี้เป็นรอบที่สามของพวกเรานะที่ได้ไปเกาะล้านนะทุกคนนะ
ใช่
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
อืมอ้าวนี่ไงโอ้กระเป๋ากระเป๋าชมพูใคร <laughs> ใครกระเป๋าชมพูเมื่อกี้ เนี่ยกำลังลงเรือแล้วนะทุกคนนะ
ใช่
นี่โอ้โหเนี่ยสีดำ อันนั้นใครเสื้อลายลายสีแดงใครเนี่ย
พอต้น
นะ อ่านี่ไง
ลายลายสี
เออสะพายกระเป๋าอย่างเท่ไปเลยโอ้โหอันนี้ขึ้นเรือแล้วทุกคนนะนี่
ใช่ ขึ้นเรือ อากาศดีมากคลื่นแรงมาก
ขึ้นแรงมาก <laughs> ขึ้นขึ้นแรงมาก ขึ้นแรงมากนะทุกคนนะนี่เนี่ยต้องนั่งจับเพราะว่าตอนตอนขาไปนี่ขึ้นแรงเนาะ
ใช่
โอ้หัวโขกหัวใครโขกกับอ่าอ่า หัวใครโขกกับเรือมีไหมอ๋อแรงมากนะทุกคนนะคลื่นนี่ลมแรงมากนี่นี่ดูดูบรรยากาศเลยนะนี่ นี่ดูเลยโอ้โห
อากาศดีมาก
อืมดีมากเลยนี่ไง่เออ
ใช
นี่ไงคลื่นเรือกระทบกับน้ำเรือกระทบกับน้ำนี่แบบโอ้โหมัน
ใช่ น้ำสาดใส่ด้วย
ใช
อืมอื่มเปียกด้วยนะ เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรือเนี่ยทุกคนโคลงเคลงมากนี่ไงอ่า
นี่ ใช่
เพราะคลื่นแรง
อ่านี่แหละ นะ โอ้ดูดูดูอืม
นี่
คลื่นแรงมากจริงนี่ไงนี่ไง
ใช่
นี่โคลงเคลงมากเลยนะ โอ้นี่ทุกคนนะดูบรรยากาศไปเลยนี่นี่
บรรยากาศดี
อืม
มาก
อืมดี มาก <laughs> เอาช่วยกันทำมาหากินลูกเร็วๆอ้าวมีอะไรพูดไปเลยพูดไปเลยนี่เอานะ นี่โอ้โหนี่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 โอ้โหนี่มาถึงเกาะล้านแล้วโอ้โห
นี่นั่งรถ นั่ง
เรานั่ง
นั่งนั่ง
รถไฟ
รถกินไอติม
รถกำลังจะไป เอ่อที่ที่พักนะ ที่พักในเกาะล้านนะทุกคนนี่ไงเด็กๆก็
ใช่ กินไอติมหลอด
อืมหิวข้าวมิ่วนิก
ใช
มิวนิกกับวันใหม่เนี่ยโอ้โหเนี่ยดูดจุดๆเลยไอติมโอ้โหไอติมหลอดเขาขายกันกี่บาทอยู่นั่น
วันใหม่
ห้าบาท
สาม สามไม้ยี่สิบ
สามไม้ยี่สิบนะทุกคนนะตกไม้ละเจ็ด ใช่ไหม
น่าจะ
อืม อืมยังไงโอ้โหเลดลอยเลยนะไม่สนใจเลยนี่เนี่ยส่วนต้นนี่ก็จะเอา <laughs> อันนี้สมทรงนะทุกคนนะนั่งไม่ต้องอุ้มตลอดเพราะว่าทริปเนี้ยเรา
ใช่
เอาสมทรงไปด้วยทุกทริปนะเพราะว่าไม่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 เอาไปฝากนะเพราะว่าเคยเอาไปฝากแล้วตอนไปเกาะล้าน
ใช่
น้องกำลาบ
รอบแรก เออน้องรู้สึกว่าน้องกลัวมากนะ อ่านี่ไงเด็กๆโห โอ้ยมิวนิกอะไรไอ <laughs> เอ้าโอ้โหอ่าอันนี้ก็อยู่หาดเฮ้ยที่เราไปหาดอะไรนะ
หาดสีชมพู
หาดหาดที่เราไปนั่งทานข้าวหาดแสมโอ้โหเก่งมากกอแก้วอ่าเอาไปเลยยี่สิบบาทนะหาดแสมนะทุกคนเนาะก็มาทานข้าวนี่ไง
หาดแสม อ่ะ
พระอาทิตย์กำลังตกดินสวยงามมากถ้าน้ำท้องทะเลนี่สวยนะ
ใช่ ทะเลสวยมาก
อืมเห็นไหมสวยมากนะทุกคนนะนี่นะโอ้โหดวงอาทิตย์แบบ
ดวงอาทิตย์สว่างจ้า
ใช
แสงเจิด่จ้าจรัสทำให้หน้าฝ้า
ใช่
กะ
กระ
ขึ้น
ด่างดำเนี่ยขึ้นหน้าเลยทันตาเห็นนะทุกคนนะนี่ไง
นี่
เออพูดได้เออขึ้นแรงมาก
คลื่นแรง
ใช
เลย
ใช่
่
อืมนี่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นลมแรงสวยแต่สวยเนาะ
ใช
ใช่
่
อืมนะอืมนี่ไงนี่ไงอ่าตาแล้วก็ดูขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะภาพยังไม่ตัดนี่อันนี้ก็บริเวณนะ
นี่ นี่ นี่ก็คือ ใช่
ที่หาดแสมนะนี่อันนี้เป็นหาดแสมเกาะล้านนะทุกคน
นี่
ใช
นะนี่เออเนี่ย่เด็กๆก็เล่นน้ำสนุกสนานกัน
ใช่
บรรยากาศดีแล้วก็
ดีมาก
อ่า
สวยมาก
นี่ไงนี่ไงท้องฟ้าน้ำทะเล
ท้องฟ้าสวย
สวยมากเลยนะ
น้ำทะเลใส
ใช่
เออ
มาก
อันนี้ก็เป็นเวลาพบค่ำแล้วนะทุกคนนะนี่
ใช่
อันนี้ก็ขายห่วงยาง
ไงทำอะไรนี่ทำอะไรกันนี่ เออห่วงยางลอดห่วงยางโอ้จะทำอะไรเนี่ยโอ้โหใครเนี่ยเนี่ยอันนี้
อันนี้ก็คือคางขึ้น
อืมหลังจากที่ไปหาดกลับจากหาดแสมก็จะ
กับ
แสม
เข้าอ่าเอ่อที่พักนะทุกคนนะนี่ไงเนี่ยมาดูบรรยากาศเลยถนนเนี่ย
โรงแร ม
นี่
ชี้บูชี้เบ้ชี้อะไรไม่รู้นี่ไง
ถนนชันมาก
เออนี่ไงเออ
ใช่
มองเห็นวิวด้วย
นี่ทุกคน
ใช่วิวดีอากาศดีร่มรื่น
อืม นี่เห็นวิวเออเนี่ยนะเห็นเห็นวิว
พัทยา
เห็นวิวในเมืองพัทยาเลยกำลังลงแล้วทุกคนนี่ไงเออชันมากชันนะมันเจิดนะบ้านเราก็เรียกว่าเจิดมันเจิดลงมาก
ใช่ ใช่
ใช
<laughs> เออ
่
นี่
นี่ลงมาแล้วนะทุกคนนะต้องใช้ความระมัดระวังนะเพราะว่าในทริปนี้เราเห็นอุบัติเหตุแล้วเนาะเป็นรถกอล์ฟ
ใช่เห็นกับตา
อืม
เป็นรถกอล์ฟคว่ำ
เลย
รถกอล์ฟกอล์ฟคว่ำคว่ำอืมนะทุกคนนะ
ภาษาไทยเกรดสี่
นี่เออรถกอล์ฟคว่ำนี่อันนี้มาถึงเอ่อที่พักแล้วพวง
นี่ ที่พักแล้ว
อันนี้คือสมทรง
ชมพู อืมอันนี้คือ
สมทรง
สมทรงนะเอามาด้วยนะทุกคนเนี่ยอ่าอ่าปล่อยก็ให้ไป
ใช่ นี่ก็คือที่พัก
มาเล่นด้วยที่พักแน่สวยไหมทุกคนนี่
สวย
อ่าเขาเรียกว่าบ้านพักพวงชมพูเออู
ชมพ
เด็กๆชอบไหม
สีชมพูจ้าเลย
อืมชมพูจ้านี่โอ้โหใครเนี่ย
วันใหม่
อ่าวันใหม่นะทุกคนนะวันใหม่นี่ไงมาขอผ้าพ่อนั่นนี่ก็คือมาเอาผ้านั่นนี่อ่าเพราะว่าผ้าคล้องคอพ่ออยู่เอาวิ่งไปแล้วเอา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 แล้วก็วนกลับมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่บอกว่าให้เอาผ้ามาเช็ดเท้านะนี่ไง
เช็ดขา
เออเช็ดขาโอ้โหนี่ไงโอ้โหนี่นี่อืมนี่โอ่เคเลยนะทุกคนนะบรรยากาศดีมากอืมนะนี่ถ้าใครมีน้องหมานี่น่าจะมาอยู่เออตรงนี้เนี่ยเหมาะเลยนะเพราะว่าสามารถเอาน้องหมาเอาสัตว์เลี้ยงนี่มาพักได้นะทุกคนนะอ่า
นี ใช่เขาให้
ใช
ใช่
่
อ่า นี่ไง อืมนี่ไงก็จะเข้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวที่นี้ไปดูห้องพักทีนี้อ่ะไปดูในห้องเลยเพราะว่าที่พวกเรามาพักนี่พักเป็นบ้านเป็นหลังนะทุกคนนะ
ใช่
ใช
ตก
ใช่
่
ตกหลังละสองพันเอาเบื่อไอแปดร้อยยังไง
แปดร้อย
สองพันนะทุกคนนะ
นี่
เออบ้านหลังละสองพันนะพักได้สี่คนนะทุกคนนะ
หน้าห้อง มีเต่าด้วย
เออก็มีเต่า
มีสองเตียงติดกันด้วย
อืมสองเตียงติดติดกันนะในราคาคืนละสองพัน
ใช่
แต่พักได้ไม่เกินสี่คนนะทุกคนนะ
ใช่
นี่ไงเนี่ยกำลังมาแล้วนี่กำลังมาดูเลยนี่
ถ้าเกินสี่จะเป็นเตียงสองชั้น
อืมนี่
ใช่
อ่านี่ไงแน่เปิดไปดูแล้วนี่เห็นไหมนี่ดูดูดู
ก็เป็นบริเวณห้อง
อืมนี่ไงนี่
นอน นี
นี่สีชมพูเลยนี่ทุกคนนะนี่ไงอ่าอ่า
่ ใช่
แอร์เย็นมาก
แน่ตอนนี้เนี่ยค่ำแล้วพวกเราก็จะไปกินอาหาร
นี่ มาที่หาด สุขเสมอเหรอ
หาดตาเฮ้ย
หาดตาแหวน
เฮ้ยหาดอะไรนะ
หาด หาดตาหวาน
หาดตายายหรือหาดอะไรนี่ที่ที่เราไปณสุขเสมอนะ หาดตาแหวนนะทุกคนนะโอ้โหหลังข้อมูลไม่ตรงกันนะ
ใช่
อันนี้คือหาดตาแหวนนะนี่ อ่าค่ำแล้วนี่ประมาณ
น้ำจะลดลง
ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่ก็มาดู
ใช่
อ่าการแสดงนะเขาจุดไฟ
เขาเล่นไฟ
เขา
เล่นไฟนะ
ไม่เขาขว้างไฟ
คว้างไฟเลยนะ <laughs> คว้างไฟเลยนะ
ควง
อืมมีดนตรีให้ฟังด้วยนะ
ใช่ร้องเพลงเพราะมาก
อ่าทานข้าวนะเออนี่แหละ
เออ
สุขสุขเออร้านสุขเสมอนะทุกคนนะนี่
นี่
อาหารอร่อยมาก
บรรยากาศ อาหารอร่อยมากแต่
เพลง
แต่ก็อยู่เกาะล้านเนาะมันก็จะ
ใช่
แพงหน่อยเพราะว่าธรรมดาเนี่ยเพราะว่าขนส่งเขาเนาะ
ใช
ใช
่
เออเพราะว่าอยู่ในเกาะทุกคนนะ
่
นี่แหละเออ ค่าอาหารก็วันนั้นก็ประมาณจ่ายบินออกมาสองพันกว่าบาทใช่ไหมน้อง
นี่ อันนี้ก็กำลังกลับ
สองพันกว่าเอออันนี้กลับเข้าห้องแล้วทุกคนนะ กลับเข้าที่พักแล้วนี่
ใช
แล้วก็
่
อ่าไม่ได้เอาน้องสมทรงมาด้วยนี่สมทรงใช่ไหมนั่น
เฝ้าหน้าบ้าน
ใช
เฝ้าห่น้าบ้านจ๊อกก๊อกเลย
เลย ใช่ตา
<laughs> เออ
แหววมาก
นี่ไงกลับมาแล้วนะ
ใช
อ่าสมทรงไม่ได้ไปด้วยแน่ทุกคนนะนี่แหละเออโอ้โหจ้าเอ๋เจ๊อะจ้าเอ๋
่ นี่ น่าสงสารเหลือเกิน
อ่า <laughs> เอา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 
ใช่
เห่าไม่น่าสงสาร
แน่ต่อไปตอนเช้านี่
ใช
ตอน่ค่ะจะกลับมาแวะทะเลหาดตายาย
เออ อ่านี่ทุกคนนะ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้
น้ำใสมาก
อ่า
ใช่
หาดไหนนอกนี่หาดตายายหรือเปล่า
นี่
ใช่หาดตายาย
น่าจะ
อ่าหาดตายายนะไม่ใช่มั้งหาดอะไรนี่
หาดเทียน
หาดเทียนเออหาดเทียนหาดเทียน เนี่ยหาดเทียนนี่น้ำทะเลท้องฟ้านี่สวยใสมากทุกคนนะ
นี่
อ่ามีโอกาสนี่ต้องมาสักครั้งหนึ่งแล้วนะอืมเกาะล้านนะ มา มารอบไหนก็สนุกรอบนั้นเนาะ
ใช่
นี่ไงในบรรยากาศนะถ่ายบรรยากาศแล้วนี่อันนี้คือหาดเทียนนะ
นี่ ใช่
ใช
นี่สวย่งามมากนะ นี่โอ้โห นี่ โอ้ไปแล้วนี่ไงกล้องก็แพนไปเรื่อยนี่ไงนี่บรรยากาศนี่ แน่ได้อารมณ์ชิบ ชิบเพลงเลยนะทุกคนนะเออนี่ <laughs> นี่
นี่ค่ะกราบ
อันนี้ขากลับแล้วทุกคนนะ
อืม
กลับมาอีกขึ้นมาอีกนะ
ใช่
แต่ชันเหมือนเดิมนะทางนะ นี
นี่
นี
ได้ในบรรยากาศก็มีรถสองแถวคอยบริการอยู่นะถ้าไม่ได้
่ ใช่
เช่ารถ มอไซค์มานะก็จะมีรถสองแถวบริการ
ใช่ ที่พักเขามีให้
อ่า
ใช่
อืมเอาช่วยกันทำมาหากินลูกแล้วเอา
นี่
มีอะไรอีกนี่
ทางชันมาก
เอ่อทางให้ดูทาง่ทางไปเกาะล้านนะทุกคนนะ
ใช ทางโค้ง
ก็คือทางระหว่างไปหาดต่างๆนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละนะเออก็จะมีนี่แหละ
ใช่ นี่
อ่าไปหาดตายายไปหาดแสมหาดเทียนอะไรเนี่ยก็ตาอ่า
ก็จะมี
ก็จะมีแบบนี้แหละนี่อ่าทางทาง
ใช่
แผนที่
ทางแต่ละทางทางแต่ละหาดก็จะเป็นลักษณะนี้แหละก็จะมีขึ้นเขาลงเขาบ้างเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าทางมันอะไรนะ
ใช่
ชอ
มัน
ชอน
มันชันมากมันชอน
มันคอน
<laughs> ชันมากนะทุกคนนะนี่ไง่
ใช
แล้ว
อืม
ห้ามขี่แรง
ใช่
อ่าห้ามขี่แรงเอาภาคไปลูกภาคไปเอาอีกสิบ
ห้ามขับแรง
นี่
เก้าเอออีกเก้านาทีอ่ะ
นี่
นี่
อันนี้
อ่าปล่อยบรรยากาศให้ดูเนาะท้องฟ้าก็แจ่มใสมากนะที่เราไป่ไม่มีฝนเลยเนาะ
ใช
ใช
แดดร้อน
อากาศดี
่
มาก
แดดนี่โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
เออมันจ้าเสียเหลือเกินมันมันอะไรนะ
<laughs> มันจ้าซะ
จ้า
มันจ้าเสียเหลือเกินนะอืมเออนี่แหละ
เหลือเกิน
นี่
อืม
วิวดีมากท้องฟ้าสวยมาก
ใช
อืม่อืมเออนี่ไงเนี่ย รถก็สวน
ใช่
ใช
ถนนก็กว้างกว้างอยู่นะ
่ ใช่
ลอง
แต่บางหาดมันก็จะชันชันมากเลยนี่
ใช่
ใช
น่ากลัวมากต้องใช้ความระมัดระวังนะทุกคนนี่
่
นี่
นี่ นี่ที่เราถ่ายดูมัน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 เหมือนมันมันไม่น่ากลัวไม่ชันเนาะ
ใช่แต่
แต่จริงๆแล้วนี่โอ้โห
นี่
ชัน
ชัน
ทางอันนี้
มาก
น่ากลัวมากเลย
ชัน
นี่ไง
นี่
เออแล้วก็ลง
มองเห็น
ขึ้น
อืมมองเห็นโอ้พระอาทิตย์แบบเจิดจ้าจรัส
สวยมาก
อืมเจิดจ้าจรัสมากเลยนะ
ท้องฟ้าสวยมาก
อืมนี่ไงลงมาแล้วทุกคนมา นี่ลงมาแล้ว
ใช่แล้วก็จะโค้งแล้วก็จะลงอีก
ลงมาเออโค้งแล้วก็ลงอีกโอ้นี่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 นั่นนี่นี่อัน
ชันมาก
นี่
นี้แหละตรงนี้แหละหวาดเสียวมากเออนี่
เห็นบรรยากาศ
ใช่
นี่นี่นี่ นี่ไงโอ้ไป
หวาดเสียวแต่แลกกับบรรยากาศที่ดีมาก
หวาดเสียวหวาดเสียว เน่
ใช่
เออคุ้มไหมคุ้มหรือไม่คุ้ม
คุ้ม
โคม
อืมนี่ไง น่าทุกคนนะอ่าไปเรื่อยๆอ่ะ
นี่ ขี่รถไปเรื่อย
อ่านี่แหละอ่าปึ๊บต่อไปอ้าวกลับแล้วนี่กลับ
ๆใช่
กลับแล้วนี่กลับแล้วนี่ขับรถกลับแล้วนี่นี่กลับมาแล้ว
ใช่
นี่
ทุกคนนะกลับมาเราก็จะ ไปตลาดนา
เกลื
เกลือ
เกลือไปซื้ออาหารของส
อ
ทะเล
ดนะนี่ไงนะชี้โบชี้บ้ายนี่เห็นอ่าพอดีน้องมาเปิดร้านนะนี่น้องเขามาเปิดร้านที่นี่นะอ่า
ใช่ เห็นวิว ใช่ นี่ตลาดนาเกลือ
นี่ ตลาดนาเกลือทุกคนนะ
มีของสดเยอะแยะเลย
อืมนี่ไงเนี่ยมี กุ้งหอยปูปลาแบบสดๆเนาะวันนั้นคนเยอะมากนะ
ใช่
ใช่
อ่านี่ไงก็เลือกซื้อได้
นี่
อะไรบ้างล่ะได้ปลาหมึกแล้วก็ได้หอยสังหอยสังเป็นหอยสัง
ได้กุ้งมาด้วย
ซาซิมินะทุกคนนะ
ใช่
แล้วก็ได้
นี่
นี่
หอยนางรมด้วย
นี่อันนี้หอยสังซาซิมินะทุกคนนะนี่เออ
ใช่
อะไรหอยอะไรนะ หอยอะไรล่ะเอาเธอบอกว่าหอยสังไม่รู้หอยอะไรนะทุกคนนะ ตัวละเท่าไหร่นะ สองตัวร้อยแปดสิบนะเอามาทำซาซิมิหอยนะทุกคนนะนี่แหละอร่อยอยู่นะมันกินวันนั้นนะอร่อยอยู่ได้ได้อยู่ได้
ใช่
ใช่
นี่ไง กุ้งอะไรนี่กุ้งกุ้งอะไร
กุ้งกุ้งล็อบสเตอร์
อะไรนะสี่พันห้าเนี่ยล็อบสเตอร์อะไรนี่สี่พันห้าหรือเปล่า กั้งหรืออะไรนี่ทำไมมันแพงจังเนี่ยสี่พันห้าอะไรลอยตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่นี่
น่าจะ
ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
อืมนะนี่
ตัวละสี่พันห้าเลย
อ่าต่อไปอะไรอีกนี่เสร็จแล้วโอ้โหนี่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 แหละซัมซาซิมิหอยอะไรหอยสัง
นี่
หอย
หอยอะไรไม่รู้
หอยสัง
สัง
อืมนี่แหละ กินยังไง อ่าถ่ายก้นพ่อค้าไปก่อนตอนนี้
นี่
<laughs> เนี่ย นี่ไงนี่นี่เทแล้วทุกคนเนี่ย
เทน้ำจิ้ม
ใช่
นี่แหละเขากำลังแล่อะไรนี่แล่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง
แล่เนื้อ
เอาอะไรมาเช็ดนี่
ทิชชู่
อืมนี่ไง นี่ก็ซับให้แล้วก็ เขาเอาเออเขาเขากำลังแล่ให้นะเนี่ย
ใช่ แล้วก็จับ
อืมเช็ดอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
นี่ดูดูไปด้วยกันทุกคนนะ
ใช่
นี่แหละ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม
เหมือนทำโรตีเลย
ทำอะไรนี่เช็ดอะไรนี่
เขาเช็ดขี้มันออกค่ะ
ไอ้เช็ดขี้ นี่เอาแล่แล้วทีนี้หั่นแล้วนี่ เอออร่อยจริงๆนะนี่นี่หั่นแล้วนี่นี่
ใช่
นี่หั่นแล้ว นี่ นี่ไง นี่
นี่
เออเสร็จเรียงเรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่
เอาเอากล่องมาใส่
เออ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าหอยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกว่าได้ได้ถ่ายไว้ไหมนี่ได้ถ่าย
อันนี้หอยนางรมมั้ง
ได้ถ่ายหอยได้ได้ถ่ายกาบมันไว้ไหมนี่เฮ้ยกาบ <laughs> นี่เห็นไหม
นี่
นี่เรียบร้อยแล้วก็จะใส่เนี่ยเป็นซาซิมิหอยเออกินก็อร่อยนะกรอบกรอบกรุบกรุบอร่อยอร่อยทุกคนนะ
ในกล่อง ใช่
นี่นี่ นะจัดเรียง
อ๋อนะไม่ใช่อันนั้นแซลมอน
นี่
เฮ้ยแซลมอนอะไรไม่ใช่ แซลมอนอะไรสีขาวโอ้โห ไม่ใช่แล้วนี่ นี่ปุ๊บใส่ไปแล้วโอ้โห
ใช่ นี่
นี่เรียบร้อย เออ
นี่
ตกแต่งหน้าด้วยอะไรนี่
ใส่ซอส
เออก็มีน้ำจิ้มมีซอสมีวาซาบิปิดฝาปั๊บ
ใช่แล้วก็ปิดฝา
กล่องนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ราคา
สองร้อยเหรอ
สามร้อยหรือเปล่า
น่าจะสามร้อย
สามร้อยสี่สิบ
ร้อยแปดสิบกล่องนี้ร้อยแปดสิบ ผิดทุกคน
<laughs>
นี่เรียบร้อยแล้วโอ้โอเคอ้าว
ใส่ตะเกียบมาด้วย
นี่
อืม
อันนี้
นี่อันนี้อยู่อยู่ร้านอาหารอะไรนะ
อยู่
ร้าน
ร้านอาหารเอ่อ
ร้านอาหาร
แสง
อะไรนะมาเล่วิวมาเล่
วิวมาเล่พัทยา
วิวมาเล่อ่า อ่านี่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  นี่จอมเทียนโอ้ยวิวมาเล่จอมเทียนนะอันนี้เป็น อันนี้ตัวละเก้าสิบบาทนะทุกคนนะนี่อันนี้เป็นหอยนางรมใหญ่ๆห่วานมากโอ้โหโซ้ยโซ้ยโซ้ยมันต้องโซ้ยมันต้องโซ้ย
ใช
พระเอกมาล้ำทางไหนเนาะนี่มากินนี่โอ้โหเป็นไงหืมอืมทุกคนนะนี่ไง นี่
ใส่พริกไปด้วย
โอ้กัดพิษลงไป่คำหนึ่งอืมหวานหวานนะทุกคนนะเออมุมมามไปหน่อยนะ
ใช
ใช่ชิดปาก
เออ แน่อร่อยหรือเปล่าอร่อยอร่อยไหมอืม
อร่อย
อร่อย
อืมอร่อยโอเคนี่เอาอีกแล้ว
นี่
ขายยาอะไรอีกนี่ <laughs> อันนี้กินอะไรกุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลา
อืมกุ้งแช่น้ำปลาอุ้มอุ้มอุ้มโอ้ยมมโอ้โอ้ยติดคอสนอผู้ใดล่ะ ติดคอสนอสนอโอ้ยมึงไง นั่นเยี่ยมมาสั่นเยี่ยมจังไหนวะล่ะ
ร้านอาหารติดกับทะเลด้วย
โอ้วิวดีนะเออติดกับทะเลนะสวยนะทุกคนเนี่ยที่นี่อืมแซ่บแซ่บมาสั่น อืมแซ่บคักนั่นนี่เยี่ยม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 เดี๋ยวใช่เยี่ยมฮัก เออ <laughs> นี่โอ้ยผู้ใดดิใครนี่
แม่กุ้ง
โอ้อันนี้โอ้อันนี้แม่กุ้งนะทุกคนนะกินอย่างนอกมันเอา
กิน
กิน
เอารุ่นรุ่น
กุ้งดอง
รุ่นโอ้ยผัวมาเหลียวเบิ่งคักแท้เนาะพูดนะผู้ใดนั่น
แม่
แล้วพอตีวัน
พ่อพ่อตี
อืมแซ่บมึงนี่ในบรรยากาศทุกคนในบรรยากาศในร้านนี่วิวมาเล่จอมเทียนทุกคนนะเออนี่แหละเอ้าผู้ใด
ใช่
วิวมาเล่พัทยาไม่ใช่เหรอ
เออจอมเทียนจอมเทียนลูกอืม
อืม
นี่แหละโอ้อร่อยว้ายผู้ใดเนี่ยมิวนิกเค็ดยังล่ะนี่
มิวนี่เขาร้องเพลง
เอออันนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะทุกคนนะนี่นี่
ใช่
อ่านี่อันนี้อยู่อยู่หาดจอมเทียนนะเนี่ย
ใช่
นั่งรออยู่รถพ่อกับแม่ไปซื้อปลาหมึกย่าง
ใช่
เออ
มากินแล้ว
ไปกับแกล้มอยู่บ้านนะเนี่ยอ่าเด็กๆก็รออยู่รถ
ท้ายรถ
แน่เออท้ายรถ
ท้ายกระบะ
อืมอันนี้ใครน่ะชื่ออะไรนะ
ข้าวหอม
ชื่อ
อ่าข้าวหอมนะน้องข้าวหอมเอ่อกับมิวนิกมาจาก
กับมิวนิก
อุบลราช
อุบลราชธา
อุบลราชธา
ธาน
นีเลยนะ
นี
ี
ทุกคนนะนี่นี่นี่
นี่
นั่น
เต้นด้วย
เออเฮ็ดยังล่ะโอ้โหอ่า อ่าก็เป็นทริป ปิดเทอมทริปครอบครัวนะอ่า
ใช่
อืมนี่แหละโอ้
นั่งรอยาวเลย
อืมอ่าอันนี้ก็ชมทะเลนี่ทะเลทุกคนนะ
ใช
อันนี้น่าจะเป็นทะเล
่
อ่าพัทยานี่ไงนี่ทุกคนยามค่ำแล้วพระอาทิตย์กำลังตกดินก็จะประมาณเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วหกโมงอ่าหกโมงจะทุ่มหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช
นี่บร่รยากาศสวยงามนะอืม
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นปิดทริปปิดทริป
ใช่
ใช่
อันนี้คือปิดทริปนะทุกคนนะนี่ไงเนี่ยนะอ่าก่อนกลับบ้าน
อืม
ก่อนกลับบ้านบ้านนะเนี่ยก็
ใช่
ใช
ซื้อ่ ของมาเออเอออ่าของสดอาหารมากินนะนี่
มากิน
อ่ามีนี่
ที่มาจากนาเกลือเมื่อกี้
ใช่ตลาดนาเกลือ
อืมนี่แหละ อ่ามาดื่มเออเออนี่แหละแล้วก็แยกย้ายกันนะทุกคนนะ
เอามาปิ้งย่าง
มี
นี่
ใช่
ปลาหมึกกุ้งหอย
เออ
หอยนางรมแล้วก็จากนั้น
เออมีอะไรอีก
เออแซลมอนซาซิมิ
เออใช่ใช่
และก็จากนั้นก็หอยสัง
เออหอยสังซาซิมิ
ใช
ใช่
เอ่ออ่าอ่าพ่อตีบ่เนี่ยเออพ่อตีแม่กุ้งกับอัน พ่อตีแม่กุ้งกับเอ่อพ่ออะไรพ่อลุงแม่ดาวนะและน้องมิวนิกน้องกอแก้วน้องวันใหม่แล้วก็พ่อต้นนะเนี่ยทุกคนนะ
พ่อลุง แล้วก็น้องข้าวหอม
เออนี่ไงน้องข้าวหอมจบทริปอย่าง
สมบูรณ์
สมบูรณ์สนุก สนุกบวกเหนื่อยนะครับอ่าเติมพลังให้กับชีวิตนะเติมความสุขให้กับชีวิตนะ
สนุกมาก ใช่
เออแล้วก็มาพบกันใหม่ทริปหน้าอ่ะโอเค นะทุกคนนะบ๊ายบายลา
บ๊าย
บาย
ก่อน
บาย
บาย